สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ป้ายาจะพาไปเลี้ยงงัวเนาะ เอ่อ ออกสายจังหน่อยมันร้อนวันนี้ อากาศร้อนร้อน ไปไปเลี้ยงงัวกันเอาเอาเสียมมาด้วยบัดห้าเจออีปู ขุดอีปูพร้อม ถ่ายภาพไปนู่นถ่ายไปนู่นไปด้วย ไป อ้าวนี่แหละแกงัวหยุด กินเฟืองก่อนอ่ะกินเฟืองเขาจะหาอีกปูตัว
เอามัน มันหยุดกินเฟือง เฟืองมันของแซ่บเนาะ
หาลูกปู โอ้เสียมสิเขาบ่เนอบัดนี้ คือดินตกตก คือดินแข็งแต่ คือดินแข็งแท้ จ้า เดี๋ยวเราไปตัดออกก็ได้เนาะอันไหนที่มันนั่น
อืม
เหมือนเราเดินคุยกันนี่น่ะ
พูดอะงัวจะหยุดกินแล้ว
อืม
มันบ่ไปแล้วอยู่นี่ละมั้ง
เออ มันนี่คืออยู่นี่ถ่ายวาดไปหางัวได้เด้อ ป้าถ้ามันอยู่ในเฮา เลาะไปนู่นมานู่นอ่ะ คือมีนกลง คือมีนกลงอยู่พูน ย่างไปดูฮะมันห้ามันมี เอาพิงไว้นี่ เอาพิงไว้นี่แหละ งัวก็ได้ เอาย่างออกไปก่อนมันเนาะ
อืม
ไปดูว่าตรงนกลงมันมีอหย่าง
ไปเบิ่งบัดห่ามีปลา
เออ นกเบิ้งเบิ้งไปละตามกันไปละ เอาเขาตามนกไป ไปดูมีปลา ไปได้ยินมันเนาะแกะคือตามเข้าไปเถอะ เสียงชัดอยู่บ่ เสียงชัดอยู่บ่
โอ้ยนางแบบข้อยก็ย่างเร็วแท้ๆ
<laughs> วาดไปหางัวในนี้เอามาเลี้ยงงัวเนาะแต่จะใส่เชือกหลายเด้อ เออสงสัยเมื่อวาน คนบ่ยินเลย มันเงียบเลยรอบแรกจ้ะ ไปเฮาไปดักค่ะ ไปดูบนห้ามันมีอหย่างนกที่ไปลงเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไม่ต้องเดินแข่งเพิ่ม รอ รอไม่ต้องเดินแข่งรอนิ่งตัวเองก็ยังนิ่งเลย อืม ตรงไหนแล้วล่ะคน มาเดี๋ยวจะพาไป ดูบ่อนนกลงเผื่อเผื่อมีป่า เอ๊ะ ฉันได้ยินบ่ล่ะนะฮะ ได้ยินอยู่เนาะ
บ่มีไมค์บ่ค่อยได้ยินเสียงมั้ง
ไม่เจ้าของนั่นน่ะเปิด เล่นเสียงสุดหรือเปล่าก่อนหนีบอะบางทีมันไปหนีบถืออันนั้นเด้ ไอเสียงนะมันจะ มันจะหายมันจะเงียบไปเลย เบิ่งเด้ออู้นก โอ้นกขึ้นมาอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อ
เบิ่งไข่มดแดงนี่
หารังบนแดงก่อน โอ้เนี่ยแต่สูงจน เห็นปะซูมถึงไหม เห็นไหม โอ้น่ะรัง ก็จะมีไข่แท้
ข้อยยังบ่เห็นเลย
ซูมไหม เนี่ยรังมันน่ะแม่
โอ้นี่
เห็นบ่
เห็นแล้ว
ซูมให้พี่น้องเบิ่งดู มันเป็นตาหนามมีไข่บ่ แต่รังมันคือน้อยแท้
บ่เห็นว่าแม่
โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแท้โอ้ยโอ้ยตกตะลุก <laughs> ตกตะลุก โอ้ย ตกอีลุก โอ้ยโอ้ย เสียมก็ได้ คุดเข่าบละแข็งแท้โอ้นั่นน่ะนกแท้นก นกที่จะมีป่าแท้ ตากล้องระวังลมเด้อ กล้องระวังแม่ชักมา มาดูบ้านมีป่ามีนกลงไหม พุ่นพุ่นพุ่น เฮ้ยมีป่าอีหลีพุ่น เปิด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 หยุดก่อน มามา
โอ้น้ำข้น
มาเบิ่ง เบิ่งปลาพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยมีปลาหน่อยตัวนี้ โอ้ยลืมเอาที่ตักมา
<laughs> เดี๋ยวจะกลับไปเอา
ลืมเอาที่ตักมา ลงบ่ได้หรอกขี้โคลนมันลึกแค่เอวพุ่นน่ะ
อืม เดี๋ยวจะไปปล่อย อีต้นซาดมัน
ลืมเอาที่ตักมาแม่พี่น้องมันสิลงได้ยังไง ขี้โคลนมันลึกพุ่นน่ะปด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  โคลนมันลึกแค่เอวพุ่นเด้ เอาเอาเสียมจอกเบิ่งดู ถ้าเขาลงลงลงล่วงไปนี่จะงามไส้นี่ดูดูดู อู้หลายอยู่ด้วยเนี่ย แต่ขี้โคลนมันลึกแท้ๆไม่ได้เอาที่ตักมาแม่ ลองนะ
โอ้ยปีนไปกันหัวดวนไปพุ่นแล้วเนาะ
<laughs> ลองเบิ้งแม่ ว่ามันมีปลาอีหยังแด้ อืม อืม ก็จะเป็นปลาเข็งหน่อย แต่โคตรลึกจ้ะ บ่ได้เอาที่ตักมาบ่กล้าลงดอก ปุ๊บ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  ไปไปกลับไปเอาที่ตักก่อน เฮ้ยอุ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 ้ยกับล้นกับลวก ครับ หลายอยู่ได้แกะจับไปปล่อยเนาะ
อืม
เอาไว้อย่างนี้บ่ได้ดอกตายแท้ๆนกนก นกกินหมด ไป เอาไปต่อ เอางัวขึ้นหนึ่งเถอะวะ เพื่อนนะ
อืม
ไปไปดูต้นเกตกันเห็นต้นเกต มีหมากบ่มาถ้ามีหมาก นี่ต้นเกต ไปดูมันมีหมากบ่ มีนกอยู่ด้วยนะ มีนกอยู่ มีนกขึ้นกินอยู่ น่าจะ ช้าช้าช้า เห็นนกตื่น เห็นไหมเห็นนกไหม
อืม
นกกระจิบไหม
พูน
เห็นบ่
โอ้ยเงียบๆอยู่พุ่น
เออ มีหมากบ่ มีหมากไหมวะ ดูเด้อมาดูเด้อ นี่ นี่คือต้นเกดพี่น้องเบิ้งเบิ้ง โอ้ต้นสูงแท้ๆ สูงใส่ดูมีหมากบ่คือเห็นนกอยู่ คือเห็นนกนกมันก็อย่างที่ เห็นบ่มีหมากบ่ บ่มีเนาะปีนี้ ปีนี้หมากบ่ออกมา โอ้ฮ้อน เดินฮ้อนแท้ๆมาเบิ่ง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 ทุกซอกทุกมุมของหากินยากเด่น เป็นเด็กหน่อยแต่ก่อนก็วิ่งหัวชนกันแล้ว ปีนี้บ่มีหมากจำ บ่มีหมาก มันบ่ออกเนาะมันแรงหลาย บ่ออกหมากหมากบ่ออกบ่มี มีบ่ บ่มีดอกเนาะ เบิ่งเบิ่งช่วยกันดูบันห้าตากล้องสิตาดี เห็นบ่
ส่องมึงดีๆมันห้าเป็นตัวเลข
เฮามาดูหน่วยบักเกตบ่แม่นมาหาตัวเลขโอ้ยเนาะ โอ้ บ่มีดอกปีนี้คือสิบอกแรงหลายโพด เอางัวเฮาไปใส่ละเท้า โอ้ยอยู่ที่เดิมเอางัวมันนี่คือหูแท้ ไป
พูนงัวยังนิ่งอยู่เลย
ย่างไปดูบ้านห้ามี ผักมีหญ้าอีปูคือสิบ่ได้ขุดดอกมือนี่พี่น้องเอ้ยมัน มันแรงได้ไหมขุดบ่เข้า ดินดังป้องป้องไหม มองหาเอ่อผักเด้อนี่ ผักอีเมงป่า ผักอีเมง จักแต่ละภาคเรียกยังไงบุ แต่แถวนี้เขาเรียกผักอีเมงเนาะ เราเรียกยังไงกับผักอีหยังบุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากันเด้อเดี๋ยวสิบอกว่ามันเป็นจังไดมันคือกันบ่ มันอยู่แถวไหนล่ะแบบ อันนั้นต้นอะไรต้นสะเดาเนาะ บ่แม่นเนาะ อันไหนวะ ไปทางไหนแกไปทางไหนไปทางไหน
พูนอยู่ทางบน
ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยหาอีเมงบ่ได้อีเมงดอกบ่เจออีเมงดอกมาเจอหางมดแดง หางบักง่ายเลยเราจะไปเบิ่งหางมดแดงว่ามีไข่บ่
มันมันสิมีบ่คือมันบ่
ไป มันสิมีบ่มันคือแบบ
อืม มันคือว่าแห้งนะ
เฮ้ยมันคือว่าย่างเข้ามาซื่อๆก็หมดกัดนี่ไงเขาหมดหลายแท้ เออเออ มันจะเข้ากัดในเสือได้นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อหางบักง่ายเลย
มีไข่บ่
อุ้ย บ่มีดอกมีแต่ตัว มีแต่ตัวหมดแดง มีแต่ตัวมดแดงจ้า
อ่ะแล้วไปเอาเอ็มร้อยมาให้มันน่ะ
เออไม่อีไผเอาเอ็มร้อยมาให้ไอ้พวกจก พวกจกดินนี่แล้วเอาเอ็มร้อยสมพอมันบ่มีไข่ดอกพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งหางบักไง ไข่บ่มีไหมโอ้เออหมดแดงกัดข่อย เออเออเออ เออ ไข่แดงหมดแดงกัด โอ้ไปไปไปบ่มีไข่ดอก อีไผเอาเอ็มร้อยมาให้มันกินบ่นี่ ใส่พวกแมคโครโอ้ยหมดแดงกัดข่อยไปแล้วบ่ไหวบ่ไหว ตากล้องไปไล่งัวพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิเป็นตากล้องเองตัวให้พี่น้องดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศแถวบ้าน ฉันนี่แกเอ้ยแรงแท้ๆ ฮ้อนก็ฮ้อน เดี๋ยวก่อนเด้อ สิให้เบิ่งนกนะนกอีหยัง เบิ่งบ่อน้ำก็คุ้นคุ้นสิเฮ็ดหยังได้ แกว่าบ้านฉันนะแรงก็แรงจริงๆแรงคักแรงแท้ พุ่น เสียงนกแต่แต่ จักโตอยู่เสยบุ แต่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 อยู่เสยบุ ได้ยินแต่เสียง เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำไหม คุ้นคุ้นแล้วมันสิไปขุดกระปูได้ดินมันแข็งปานนั้น เบิ่งน้ำบ้านข่อยไหมพี่น้อง แดดก็อืม สุดยอด สุดยอดแดด เบิ่ง เสียงนกเสียงหยังพุ่นเด้ จักโตอยู่ไส มันน้ำเบิ่นข่อยไหมพี่น้อง แล้วข่อยสิไปเฮ็ดอีหยังได้น้ำ คุณเอเล่ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ปาด ฮ้อนหายฮ้อนหายอีหลี แดดแดดแดด สู้ตัวคนเลี้ยงงัวเนาะ ป๊าด น้ำมองหาผักอีเมงพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ เสียไปจำแจ่วจักหน่อย สิได้บ่น้อ มีบ่น้อ ต้นดูเนาะ เอ๊ะโอ้ยมดแดงมันยังบ่ทันเซากัดข่อยเด้อนี่ มันเข้าไปในหมวกข่อยนี่แหม เออ น้ำนะ ขุ่นๆแท้ๆ ป๊าด จักต้นอีเมงอยู่ไส โอ้ฮ้อนแท้พี่น้อง เข้าห่มก่อนเด้อ มันหยังเนี่ยมันหมดแดง มาใกล้ๆอย่าไปไกล เอายัง เอานะเจอแล้วเด้อพี่น้องผักอีเมงเดี๋ยวก่อนเด้อเฝ้าเก็บเด้อหมดแดงหมดแดงหมดแดง ไหนอันนี้ คือผักอีเมง ใครดู แถวบ้านเรียกอะไร คอมเมนต์มาบอกเลยโอ๊ยหมด หมดกัด หมดกัดเออเออเออเดี๋ยวหมดกัดไข่หมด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  นี่นี่มันจะเป็นใบจังสิพี่น้อง มาใกล้ๆตากล้องจ้ามาใกล้ๆหมดแดงกัดข่อยแม่โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อนี่มันจะเป็นใบจังสิเดี๋ยวก่อนเด้อ ขอขออนุญาตวางเด้อ หมดแดงกัดข่อยแม่ อย่าพาไปยื้ออย่าพาไปยื้อหมดหมด เออเออ เออน่ะถอดตัวบัดนี้ถอดตัว หมดแดงกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเข้าไปในเสือนะ แต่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 หมดแดงกัดข่อยพี่น้อง เดี๋ยวฟาเด้อเดี๋ยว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  ปัดคือเก่งแต่หมดแดงนี่วะ ปืนยิงจะบ่โอ้ยแสบ อืม โอเคมาเบิ้ง เบิ้งใบมันได้ นี่ เดี๋ยวจะเก็บต่อแต่ตอนนี้เอาให้พี่น้องเบิ้งก่อน ว่ามันเป็นใบแบบไหน นี่เด้อพี่น้อง งามงามตัว จังหาออกมันหากินยากเด้ ออกก็มีแต่ต้นใหญ่ๆแม่เก็บยาก อันนี้ต้นน้อยก็ดันมีหมดแดง สิเด้อมันจะเป็นใบแบบนี้เด้อ เอาไปแกงใส่ปลาย่างก็แซ่บ เอิ้นอีหยังกันบอกเด้อเด้อ หมดแรงหลายแท้ๆ แล้วสิเก็บต่อให้ไม่ได้สักหม้อแกงหนึ่งเด้อพี่น้อง มันจะหมดหมดมันกัดไข่ไหมเข้าไปในหัวมันไหม อืม เห็นแล้วเนาะชัดเนาะโอ้ยหมดกัดปาก โอ้ยกว่าสิได้กินนี่มันคือยากลำบากแท้ พุ่นน่ะสูงโพดโพ อ้าวเดี๋ยวสิให้ตากล้องเก็บด้วยพี่น้องแค่นี้แหละ ให้เบิ้งให้เบิ้งใบนี่งามงามตัวนี้ออกใหม่ไหมหยดอ่อนๆมาโอ้ได้ปานนี้แหละพี่น้องพอละบ่ไหว ไอ้นั่นหลายโพดหมด กัดหนหูหนหางนี่แม่ เฮ้ย งามอยู่ได้ล่ะ แกง แกงสมโอ้ยบ่แม่นแกงใส่ปลาปลาย่างเนาะ เนาะเนาะตากล้องเนาะ
ไปกลับ
ให้ตากล้องตัวเก็บ
ไป
<laughs> ค่อยเก็บบ่ได้หมด
กลับบ้านดีกว่า
เออกลับบ้านดีกว่าไปฮ้อน
ฮ้อน ปล่อยงัวไว้นี่แหละ
ปล่อยงัวไว้นี่แหละ บ่มีของไผดอกอ่ะ
อุ้ยฮ้อน ไป
คิดยัง ได้กี่นาทีบ้างนะ
ไปเดิน
โอ้ เอา เดี๋ยวก่อนอ่าเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วเนาะ ไป โอ้ไปเดี๋ยวสิพากลับบ้านเด้อบัดนี้ ไปแวะจับปลาตรงนั้นแหละ เดี๋ยวนกมันจะกินเมื่อก่อน ไปเบิ้งอู้แดดร้อนแท้ๆพี่น้องเบิ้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 งแดด อ่ะ มาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาตักปลาไปปล่อย อีโตนมันเดี๋ยวมันตาย จักสิได้จักโตบ่ขี้โคลนมันลึก
เอาได้
เอาเนาะเบิ้ง
ได้เท่าเดียวก็เอาก้อนแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวนกจะกินหมด
อืม เด้อเด้อเด้อ เอา มันคือบ่ติดล่ะ โอ้ข่อยสิได้ลงจับเองบ่นี่ คือดินปัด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 อยู่แต่มันคือบ่มีโตปลา หมุดขี้โคลนได้นี่เพิ่นสลาดตัว เพิ่นสลาดเด้อ
เนี่ยทางนี้ทางนี้เห็นไหมแป๊บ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 เนี่ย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 
เพิ่น ถ้าข่อยสิให้ตากล้องจับเด้อพี่น้อง เคยละได้บ่ละจักโต เดี๋ยวรอให้มันขึ้นก่อน แป๊บนึง พากันมาถ่ายตัดแดด มันหมุดขี้โคลนมันฉลาดจะตาย โอ้ย ฟังฟัง ได้บ่ ได้บ่ อยู่ไสวะ เอากินยังไงวะ
นายกมาเลย
เนี่ย โอ้ยได้ตัวเดียวนี่
โอ้ย
โอ้สองตัว
โอ้ยสองตัว
รักยังไงวะ มันเป็นอย่างมันคือสลัดแถมมันหมุดขี้โคลน สิเอาไปปล่อยด้วยสูขึ้นมาทำไม ตักไม่ได้สิให้รอแห้งๆกว่านี้หน่อยหนึ่งเด้ เอาดินออกก่อน นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำมันแห้งอีกจักหน่อยก่อน มันหมดตุ่มนี้ อืม ได้อยู่ด้วยล่ะ มือตากล้องเทให้หน่อย บีบใส่โทรศัพท์ด้วยเถอะ มันต้องมาหาเขาก็ได้ โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายโตอยู่จับใส่นั่นให้เลย เจ้าไปปล่อย คือสลัดหมดขี้โคลนดีแท้ ได้จักโตล่ะ
ได้ตัวอยู่
หลายโตอยู่ เฮารอให้น้ำแห้งจักหน่อยก่อนบ่ เนาะ
ได้
เออเอาแค่เท่าที่เอาได้อะเนาะเอาจักรอบก่อนเด้อ
อืม
เพราะว่ามัน มันฉลาดเลยแหมมันมุดขี้โคลนพุ่นน่ะมันบ่แม่นน้อยๆเด้อ แต่มันมุด อ้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าใส่มันหูว่าเขาจะไปปล่อย ได้หลายตัวอยู่เด้อ ได้หลายอยู่ อ่ะอีกรอบ อุ๊บถ่ายเด้อ นักตัว อะไรตัวตัว ฉลาดแท้ๆหมุดขี้โคลนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียไปปล่อยเนี่ยอยากรอดก็ติดมา อยากรอดจากปากนกปากกาก็ติดมาโอ้โหนักนักนัก นักขี้โคลน น้ำก็บ่มีให้เขย่าเว้ย เออ เออ พอกันเนาะให้มันแห้งจังหน่อยกันเนาะ
อืม
ร้อน
มา
เอา
เดี๋ยวมันจะตายก่อน
เอาเท ฮุบ ทำเป็นขี้โคลนโดดอีกตัวหนึ่งตัวนั้น
สองตัว
โอเคได้บ่พอได้อยู่เนาะ
อืม
เอาเลยล่ะ ไอ้พวกที่ติดก็คือว่า ดวง ไอ้พวกนี้รอก่อนนะ ฮะ เอาสลัดบ่ออกบัดพอ พอก่อน
ไปเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยเดี๋ยวปลาตาย เดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยค่อยขึ้นก่อนเด้อค่อยจะให้โทษ เจอเขาไปปล่อยเจ้าของไปติดตกเลย จับปลามาได้เขาก็จะมาปล่อยเนี่ยจะเอามาปล่อยเนี่ยเอาไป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 สู่ชีวิตต่อไป อืมอยู่บ่อใหญ่แล้วก็รอดได้แล้ว
อย่าให้ไปจับได้นะ
ไปจับได้นะไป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  อืมก็เอาชีวิตเจ้ามาปล่อยเด้อนี่เด้อบ่ได้เอามาเฮ็ดหยังเด้อเอามาปล่อย จับก็ยากยากเด้อล่ะ
สู้ชีวิตไปชีวิตหนึ่ง
อืม ไป นี่นี่ ก่อนเอาน้ำออกก่อน
เทไปเลย
โอ้โอ้
เอา
ไปจุกๆเลย ไปเด้อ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  อย่าให้ เขาจับได้อีกนะ บ่อใหญ่ตัวนี้เขาจับบ่ได้ดอก เอาชีวิตให้รอดเด้อเอามาปล่อยแล้วนะ อือฮึ โอเค ทุกคนล้างล้างล้าง อันนี้บ่ออยู่ไผเด้บ่ค่อยใส่น้ำค่อยใส่น้ำแบบ บ่อบ้านเฮาเนี่ยบ่ได้มีน้ำประปงประปาเด้ เป็นบ่อธรรมศาสตร์
ห้ามคนจับปลาด้วย
อืมแต่ว่าห้ามคนจับปลา
อ่า
ปลาธรรมชาตินั่นแหละแต่ก็ห้ามเขาจับ <laughs> เขาสิฟังเฮาบ่บุ
น้ำสิคุณ
เออ เฮาใส่น้ำนะเฮาก็บ่อยากให้ลงเลยเนาะน้ำมันสิขุ่นจะเจ้าของลงก่อนเด้อ <laughs> ลงก่อนว่า สิมีอีหยังให้กินบ่หอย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  มีหอยมีหยังวะ มื้อหลังมาสิได้มางมหอยในบ่อเจ้าของนี่แหล้ว แต่หน้านี้คือสิลงยากว่ะพี่น้องเพราะว่ามัน น้ำมันน้อย ย่าน ย่านแบบว่ากำลังไหล ย่านแบบว่าน้ำมันสิขุ่นเจ้าของใช้น้ำนำแหม ก็สิมีหอยนั่นแหละเคยงมอยู่มันมีหอย จูบหอย หอยลายหอยกาบสิน่ะ มันบ้านบ้านเฮาอะเนาะ มันก็สิ หากินประมาณนี้แหละแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวมื้อหลังจังไปเอาปลามาปล่อยใหม่ จะเอามาเอามามุดมงนั่นได้ก็สิเอามามุด เออ ฮ้อน <laughs> สุดท้ายเนาะ ก็ฝากดูช่องใหม่ของป้ายาเด้อวิถีชีวิตบ้านๆของป้ายานั่นแหละคนอรัญ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้เลยเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย งมหอยก่อนนะจ๊ะ งมหอยยังจะงมหอยอยู่เลย